Partner ผู้ผลิตผ้าที่ PMK เลือกจะต้องสนับสนุน PMKGreen ยังไงบ้าง ไปดูกัน เริ่ม หนึ่ง PMKGreen ต้องการโรงงานผู้ผลิตผ้าที่ใส่ใจลดการใช้น้ำ และกระบวนการผลิตผ้าของนันยางเท็กซ์ไทล์มีการนำน้ำเสียที่ผ่านระบบการบำบัด กลับมาใช้ใหม่ในกระบวนการย้อมได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ลดการใช้น้ำใหม่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ข้อนี้ผ่าน สอง ในแผนการผลิตผ้าของ partner ที่ผลิตผ้าให้กับ PMKGreen จะต้องมีนโยบายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งที่นี่มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยโลกได้เยอะมาก ข้อนี้ผ่าน สาม PMKGreen ต้องใช้ผ้าสีย้อมไร้กำมะถันมาทำเสื้อเท่านั้น เพราะสารย้อมกำมะถันนี่แหละเป็นหนึ่งในสาเหตุของมลพิษทางอากาศ ที่นี่มีมาตรฐานรับรองการใช้สีย้อมไร้กำมะถัน ข้อนี้ผ่าน และ สี่ เพื่อให้เข้าคอนเซ็ปต์ PMKGreen ของเรานอกจากจะเป็นเรื่องของคุณภาพผ้าแล้ว กระบวนการผลิตจะต้องลดการใช้พลังงานเพื่อ go green ไปด้วยกัน และที่นี่ค่ะ เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วย ช่วยลดการใช้พลังงานไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ข้อนี้ผ่าน เพราะเหตุผลเหล่านี้ PMK ของเรานะคะ จึงเลือกผ้าจากนันยางเท็กซ์ไทล์ค่ะ เพื่อให้ได้ทั้งคุณภาพที่เราส่งต่อให้กับลูกค้าได้ และรักโลกตอบโจทย์ PMKGreen เย็บด้วยใจใส่ใจรักโลกของเราค่ะ มารักโลกไปด้วยกัน สนใจสั่งผลิตเสื้อยูนิฟอร์มติดต่อแอดมินหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ